เยียวยาเกษตรกรเจ้าของสวนยางเฮ คนกรีดก็เฮ ได้ทั่วถึง 15000 บาทจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวสาระดีๆมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวสารดีๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าวนะคะ ขอบคุณค่ะ ชงครม. 1.5 แสนล้านเยียวยาเกษตรกร 15000 บาท ชาวสวน คนกรีดยางเฮได้ทั่วถึงนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นตามไปรับฟังกันเลยค่ะ ชงครม.ขอ 1.5 แสนล้านจ่าย 15000 บาท เยียวยาเกษตรกร 28 เมษายนนี้ ยึดตามการลงทะเบียน เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ชาวสวนคนกรีดยางได้ทั่วถึง เมื่อวันที่ 26 เมษายน นายประพันธ์บุญยเกียรติ ประธานคณะกรรมการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท.เปิดเผยว่าขณะนี้การลงทะเบียนของชาวสวนยางมีประมาณ 1.8 ล้านราย ซึ่งแบ่งเป็นทะเบียนเกษตรกรที่ทำกินในพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน 1.43 ล้านราย และทะเบียนเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารจำนวน 4.07 แสนราย ทะเบียนได้หารือเรื่องของทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางกับนายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปแล้วเกี่ยวกับเยียวยา แม้กยท.จะมีมาตรการชดเชยราคายางพาราที่ราคายางแผ่น 60 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ แต่การเยียวยาในส่วนของโควิด -19 และภัยแล้ง ชาวสวนยางก็ต้องได้เพราะถือเป็นคนละส่วนกัน ในส่วนของการชดเชยราคาเป็นมาตรการของกระทรวงที่เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.ต่อไป หลังจากการชดเชยภาพรวมเกษตรกรผ่านครม.ไปแล้ว รายงานข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ กล่าวว่ากระทรวงเกษตรเตรียมเสนอมาตรการเยียวยาโควิด -19 และภัยแล้ง วงเงิน 1.5 แสนล้านบาท ช่วยเกษตรกรรายละ 15,000 บาท เสนอครม.โดยการจ่ายเงินเยียวยาตามทะเบียนเกษตรกรที่ได้ลงทะเบียนไว้ กับกรมส่งเสริมเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง และการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นะคะ ประมาณ 9-10 ล้านทะเบียน โดยการจ่ายเงินจะผ่านบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นะคะ เบื้องต้นกระทรวงเกษตรได้ชี้แจงหลักการเงื่อนไขและเหตุผล ความจำเป็นที่ต้องเยียวยาเกษตรกร ต่อคณะกรรมการกลั่นกรอง เรื่องเสนอครม.แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ซึ่งคณะกรรมการ กลั่นกรองไม่ได้มีปัญหาหรือสงสัยในเรื่องใดๆ ยกเว้นกระทรวงเกษตร จะต้องส่งกรมส่งเสริมเกษตรไปหารือกับกยท.เพื่อขจัดความซ้ำซ้อนของทะเบียนเกษตรกรก่อนที่จะเสนอครม.ในวันที่ 28 เมษายนนี้นะคะ สำหรับทะเบียนเกษตรกรที่มีการตรวจสอบความซ้ำซ้อน เพราะแต่ละหน่วยงานโดยในเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ตรวจสอบความซ้ำซ้อนของทะเบียนเกษตรกรทั้งหมด เพื่อความมั่นใจว่าจะไม่จ่ายเงินซ้ำซ้อนบัตรประชาชน 1 ใบ ได้รับ 1 สิทธิ์สำหรับการลงทะเบียนเกษตรกร ที่ลงทะเบียนไว้ในปี 2562 และ 2563 เป็นทะเบียนเกษตรกรล่าสุดที่มีการปรับปรุง มีจำนวนประมาณ 8.24 ล้านครัวเรือน จากก่อนการปรับปรุงเพื่อตรวจสอบความซ้ำซ้อน จะมีจำนวน 10.64 ล้านครัวเรือน แบ่งเป็นทะเบียนเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ที่กรมปศุสัตว์จำนวน 2.69 ล้านราย เกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ที่กรมส่งเสริมเกษตรกรจำนวน 7.52 ล้านครัวเรือน และเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ที่กรมประมงจำนวน 4.36 แสนราย ทั้งหมดมีความซับซ้อนกันประมาณ 2.40 ล้านราย ส่วนทะเบียนเกษตรกร ชาวสวนยาง แบ่งได้ดังนี้ 1.84 ล้านราย แบ่งเป็นเกษตรกรที่มีเอกสารสิทธิ์ 1.16 ล้านไร่ คนกรีดยางจำนวน 263,107 ราย เกษตรกรเจ้าของสวน และคนกรีดยาง มีจำนวน 1.43 ล้านราย ส่วนเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน 407,782 ราย ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่ทางช่องคนกระจายข่าวนำมากระจายให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนยางได้รับฟังกันในวันนี้นะคะ หากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้นทางช่องจะรีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังในโอกาสหน้าค่ะ และหากท่านชอบฟังข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามพร้อมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราคนกระจายข่าวค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ